มาครับพี่น้องมาหาจากบุรีรัมย์นะวันนี้เอารถมาเซ็กราคา โทรหาไอ้เสมว่าโทรหาร้อยกว่าสายเบอร์รับสาย <laughs> สวัสดีครับ นี่มีหลักฐานด้วยว่าโทรหาไอ้เสมไม่รับสาย
ไอ้เสมเรายิงแห้ง
ว้า
เกษมรถซิ่งครับ
สายมันเข้าอะไรเดี๋ยวโทรกลับแล้วแม่ก็เข้ามา
เออ
มีคนโทรกลับมาปะเนี่ย
มีครับ
เห็นว่าไอ้เสียมไม่ได้รับสายกันเดี๋ยวจะมีคนโทรกลับ
มีน้องเขาโทรกลับอยู่
มีเจ้าหน้าที่โทรกลับให้
มาจากไหนดิบุรีรัมย์บ่
ครับประท่าน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
ติดกับชุมพวงอะอำเภอลำปลายมาศ
อ๋อเหรอ อ๋อ
มาตั้งแต่บ่ายโมง
ไปทางไหนมาเนี่ย ไปจากมองมาแล้ว
ยัง
<laughs> ยัง
โทรหาไอ้เสมก่อนเลย
อะไร เดี๋ยวเช็คกันก่อนว่าสู้กันไหวเท่าไหร่ นะฟอร์ดปี2017แคฟไฟแนนซ์อยู่เท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่พี่
108,000
180,000เนาะไม่ใช่80,000เนาะ
ครับ
180,000เนาะ หัวเบิ้งรถเด้อซื้อป้ายแดงมาผมหรือมือสอง
ครับผมป้ายแดงครับ
ป้ายแดงนะโอเค หัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเครื่องไม่เคยทำ
ไม่เคยเปลี่ยนแต่เบาะ
ไม่เคยยก
เปลี่ยนแต่เบาะอย่างเดียว
อ๋อเปิดร้านเบาะเองบ่หรือว่า
ไม่ครับซื้อต่อเพื่อนมันก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ยกอันเก่ามาให้ด้วยนั่น
อ๋ อ อ๋อยกอันเก่ามาให้พร้อมอีก
นั่น
เจ้าคือไม่ใจดีเนี่ยขายรถนี่ต้องยกเบาะเก่ามาคืนพร้อม ผู้อื่นนี่ขายกินเบิดเลย
เทิร์นตั้งแต่แรกแล้ว
ยกเบาะเก่ามาให้ด้วยนะ ข้างหลัง
กุญแจมาสตาร์ทฟังเคียงเสียงเคียงได้
โอ้เปลี่ยนเป็นดิคาโล ไม่100,000
100,000ป้ายแดงมือเดียว โอเค ไม่คว่ำไม่ตีลังกา หัวน็อตไม่ขยับ
โทรหาไอ้เสียมแล้ว หาเบอร์เสียยาไม่เจอ หาตัวนึงไปเจอเบอร์อะไร
เสียย่ามเจอแต่เพจปลอมพวกนี้มันเปิดรับบริจาคเยอะ
บิ๊กสระแก้วเลย
บิ๊กสแก้ว
นี่ เจอบิ๊กเสือแก้วอีก
แล้วก็โทรไปก็ไม่รับอีก
นั่นล่ะเพราะมันกันเลย
พอกันกัน
ผมว่าจะถามว่า1 ล้านเปิดไหม
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน
อ๋ออย่ากลัวมาเสียเที่ยว
ใช่กว่ามาเสียเที่ยวสอง
บอกพี่น้อง FC เนี่ยเปิดทุกมื้อ
เลยว่าจะ ให้เช็คราคารถให้ก่อน
จะได้ไม่ต้องเสียค่าเที่ยวมา
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันมา
ใช่บางทีเราเช็คผ่านออนไลน์ผ่านลูกก็ได้ว่าซื้อได้เท่าไหร่ถ้าโอเคราคาใกล้กันก็วิ่งมาอย่างเงี้ย นะ
แต่ที่ได้มาแล้วครับ
มาเลยจะไหนก็มาแล้วแหละแต่บอกพี่น้องครับร้านเปิดให้บริการทุกมื้อเลยครับวันนี้หยุด
มาเลย ครับ สงกรานต์หยุดไหมพี่
สงกรานต์ครับผู้ใดจะเข้ามาก็โทรเข้ามาก่อนก็เดี๋ยวจะมีคนอยู่บ้างนะเซลล์10 คนก็จะอยู่คนมือละคน2 คนนะแต่ถามว่าเปิดบ่น่าจะให้เปิดอยู่แต่ว่าคนหน่อยนะพี่น้องเด้อ
ครับ
นะเพราะว่าเป็นมือมันหยุด เอาไปลากอย่างกันชนหลังไอ้ ใส่มาแพงไปเนี่ยกันชนกับรถบาเนี่ย แต่งมาจากป้ายแดงหรือว่าซื้อใส่
ต่างหากครับ
อ๋อสร้างต่างหากเนาะ
ซื้อมาแพงบอลโลบาท
พวกนี้ เบียร์เป็นคนใจ20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
20,000กว่า
ตาใส่
โอ้
อ๋
อาศัย
อ ว่าจะไปใส่รถเจ้าของกันเนาะ
เออ
ประตูบ่ถอดอยู่เม็ดอาร์คเดิม รถสวยอยู่ครับแต่ว่าจะมีพวกสีริ้วรอยปะ ริ้วรอยก็ไม่ค่อยมีแบบไหนเนาะ
งามอยู่
ยางปะโอ้ยางแล้วทำไมอยู่ดิ
รถสวยเลยล่ะ
สวยเลยเนาะแค่ไม่ได้ล้างซื้อเนาะ
ครับ
งามอยู่ไอ้รถเจ้า งามงามงาม
ยังไม่เคยได้ล้างเลย
เออ
ไม่ได้ล้างเลย
ตรงล่างดอกมาเฮาเบิ่งงามบ่งามแค่นั้นเฮา
รถก็ไม่ค่อยได้ทำเลยแหละ
จะไปเอาป้ายแดงบ่
ไม่ใช่ให้น้องหารถเก๋งราคาสักแสนแสนหน่อยๆเนี่ย
อ๋อ
เอาไปใช้เพราะเขามี ออสขับอยู่แต่ทีนี้มันมีสองคนก็เลย
ก็เอาปวดพละไปเอาควันถูกเนาะ เอาเดี๋ยวเช็คราคาให้มาจากบุรีรัมย์ครับรถสวยสภาพนี้ นะไม่ซื้อได้ไงแต่ต้องดูก่อนว่าเขาจะขายให้เสียหรือเปล่า <laughs> เครื่องนิ่ม โอเคครับร้านเปิดให้บริการทุกวันตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะ turn เข้ามาหาไอ้เสมเลยนะรถค้างไฟแนนซ์อยู่นะรถ เล่มยังไม่ปิดผ่อนไม่ไหวค้างชำระ2 เดือน3 เดือน นะต้องรีบขายนะเช็คราคาก็รีบขายเพราะว่ารถอาจจะถูกยึดได้ถ้าใครค้างชำระ3 เดือนเนาะ นะก็ประมาณนี้
ราคากลางลงทุกวันด้วย
นะ ราคากลางลงทุกวันด้วย ไอเสียมีทีมงานบริการเบิ้งรถฮอดหน้าบ้านนะแล้วก็ซื้อรถฮอดหน้าบ้านพร้อมเล่มพร้อมทะเบียน นะก็คันผู้ใดข้างไฟแนนซ์อยู่ก็ปิดเล่มให้ทันทีโอเคปะ
โอเคครับไอ้
จะซื้อจะขายรถยนต์มือสองนึกถึง ไอเสียมหน่อยนึง <laughs> โอเคปะ
โอเคครับ
วันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับ